He has to buy a Battle Fury. But can you do that and also pressure Secret?
I think at the same time, though, well, I agree. I think he has to play a little active. I also think that Mud Golems can win this game with less control of the map, right? Because it's
มากันแบบไม่หยุดครับผม camp stack ไป2อ่ะ Secret ครับ Secret นี่คือ camp stack ตลอดครับไม่ว่าจะเป็น sup post 4 post 5ดึงตลอดครับโพสแนปเปิดมาฮะ Dissimilate หลบมาข้างครับผมนั่นนี้ครับ จับยก Telekinesis มาแต่เหมือนมี Living Armor ครับ กัดฟันสู้ครับผม แล้วก็ทอร์นาโดปาดครับ Resonance ครับสู้ไว้ต่อมี Terrorblade ยิงมาจากด้านข้างอีกทีฮะสวยจัดครับผมนีชาครับ กันได้ไปแต่ด้านบนนี้สิทำไม Terrorblade มาอยู่ตรงนี้ครับผม เพราะว่าโดนบีบอย่างหนักครับ ไม่ว่าจะเป็น Dark Seer ผมแล้วก็ฝั่ง Phoenix ครับผมเลนนี้ก็ค่อนข้างแตกนะ สันเรจีเข้ามา แต่ Terrorblade ได้ creep ไป 51 ตัว น่าจะมีการแวะฟาร์มตัวของฝั่งแคมป์ที่ stack ไว้นั่นแหละครับ เพราะทางด้านโคโต้นี่สามารถ camp stack ได้ง่ายครับ ได้ถึง 3 แคมป์เลยฮะ ใช้แตะ 2 ทางแล้วก็ใช้ Illuminate Wave ดึงมาอีกหนึ่งนะฮะ สกอร์เป็น 0-1ครับตอนนี้ ปิงย้อนย้อนไม่อยู่ครับ ทางด้านตัวของเทนทรีจัดการยับซอฮะ เจอ combo เกาะถูไทยครับผมทอร์นาโดปาฮะ ฝั่งเซียนบอยแคคเตอร์ผมจะจกอะไรไม่รู้ครับ โดนกระตุกได้โคเซนไพมารอหยุดไว้ใส่ด้วยทีครับ วางวอลวิก้าผมแล้วก็เซิร์กวิ่งถอยไปแต่เขามีโซลบายผมหนึ่งจะจัดหนึ่งจะจัดแล้วก็ใจขาดได้ผมเจอเผาเลือดผมเจอนิชาและนิชายิงย้ำต่อที่ด้านของนายครับ เรียบร้อยไปฮะ มิสแนนเปิดครับผมอีกรานใดปาดมาไพมารอหยุดไว้ก่อนฮะจะหนีไปไหนพี่ชายทอร์นาโดครับ ลงไปก่อนครับผมมีวอลวิก้าเข้าอยู่ใส่ครับทางตันเลยครับเดดเอ็นแล้วก็ตายไปฮะนี่ครับผมตัวของฝั่งครับไปดิ้งไล่พังลงไปฮะยับซอผมจัดการนั่นนาย และนี่ครับยังไงดีโอโกรจับลอยพยายามจะไล่ผมจับรวบขึ้นขอบไม่ได้มี Illuminate Wave ไปใส่นั่นเตอร์ที่ทรีฮะแล้วก็นี่โคเนมคอนครับยังตามไล่ป่วนอยู่นะฮะยกเทเลกันซีดไปครับผมสันสไตล์เปิดมายังต่อยทีครับใส่จัดการด้านของฝั่งบีเวอร์ครับไปครับผมคลีนิคอลย้ำต่อยครับทางฝั่งของปั๊ปปี้ตายหมดสกายเตอร์ครับเริ่มแพงเลยนะโฉบกระชากครับผมคลินิคอลลากไส้ครับดิสแนนเปิดครับผมยามซอฮะโดนบทเข้าผมพิกออฟมาเรื่อยๆฮะแยกล่างไปครับผมกลับสู่ร่างประเทศทอร์นาโดปาดไว้ครับโถมเข้าใส่ BKB เอาโอ้โหกดดับฝันบอลเอจิตเป็นของสกายเตอร์แล้วมาทำให้แมนซวยจัดไพมารอหยุดช่วยไว้ได้ผมแล้วก็ถอยครับ BKB 10 วิตอนนี้ได้ใช้แล้วฮะรีโซแนนปาดมาผมก๊อปปี้วอลโครสไปครับยับซอมือไวครับผมยับซอวาร์ปกลับไปได้ผมเซฟหมดทุกทั้งชีวิตฮะเข้าไปจับรวบใส่กำแพงครับผมแต่ไพมารอหยุดไวแล้วแตกพ่ายบอลซันสไตล์ครับฉี่เข้ามาต่ออีกทีสกายเตอร์พยายามจะคว้าครับผมทางด้านบัตเทอร์แมนสกายเตอร์ต้องถอยก่อนครับแม้ว่ามีเอจิตแต่ถ้าตัวแตกแน่ผม อยู่มายก Telekinesis ไปผม BKB เปิดไว้ครับ ตียังมาต่อใส่ทางฝั่งยับซอยยับซอยเรียบร้อย Cataclysm เปิดไปดับแดดิ้นครับเซนเตอร์ตัวของฝั่งได้ และตอนนี้ครับทอร์นาโดปาดย้ำอีกหนึ่งทีครับผมไอซ์วอลวางขั้นไว้ครับ33พยายามจะหนีติดโคสแนปผมแล้วก็พยายามจะเข้าไปเฉือนผมแต่ติดโอ้ก็ต้องเปิด BKB ฟันหน้า เรียบร้อยครับมาทั้งแมน killing spree เคียนครับผมพยายามจะวิ่งครับฟินิกครับ cooldown อยู่อีก10วินาทีครับ เฉือนย้ำๆต่อจะ warp กลับได้ไหม warp กลับไม่ได้ double kill ของนั่นมาทอมแมนนะ เป็นจีโอ้โห ได้ back อย่างรวดเร็วผมเอ้าติด fear อย่างนี้ผมโอกาสมาหรือเปล่าโอกาสของเขามายังไม่สามารถฆ่าได้สกายเตอร์ผมองค์กรจับล็อกไว้ครับโอ้โหแล้วโดนดึงโดนดึงโดนป่าดยังต่อเทเลเบตตายครับดอกนี้เสียหายหลายแสนครับทางด้านตัวของทีม Secret ครับผม และนี่ครับยับซองไงต่อดีถอยออกได้เปล่าเจอสับเน้นๆครับผมเรียบร้อยละลายไปอีกหนึ่งฮะบอกแล้วว่าครีมันแรงผมอย่าเลยฮะ อย่าครับ อย่าพลาดครับผมอย่าพลาดนะพี่ชาย แล้วก็ BKB เปิดครับผมเหลาทางด้านของใส่ครับคลีแตกดอกสุดท้ายอีกแล้วแอสโซเซเปิดไปแยกล่างพยายามหนีเอาหน้าไปแนบทางด้านของกำแพงครับผมไม่สนกับ Cataclysm แล้วเอา Sunder ได้ทัน Cataclysm เปิดมาพอดีครับทำการหยุดทางด้านสกายเตอร์มา PA ตายไม่มีซื้อเกิดผมแล้วนี่หนืดไม่ต่อโซลบายผมอัดทางด้านของวอยสปีดครับไปอีกหนึ่งฮะ โลชานกลายเป็นของทีม Secret ครับ กลายเป็นว่าเกมนี้ครับใครเปิดก่อนโดน counter attack เหรอครับเนี่ย โอ้เก็บตัวคอไปสองครับ และในขณะเดียวกันนี่คือแบบ ทางด้านตัวของฝั่งบีนมาเตอร์นี่คือ buyback มาฮะ คือไม่รู้ว่า warp มาไวหรือว่าโดนคอมาครับผมจากนั่นโคโต้ฮะ นี่ครับ ฟาต้าเข้าไปครับผม อ้าว Spider Leg หมดครับติดขอบย้ำก่อนครับอาจจะตั้งใจครับ ค่อยๆหลบกันไป ด้านนี้ซื้อเกิดครับผม ซื้อเกิดครับยังไงดีครับโอ้โห warp in แล้วก็ blink มาครับผมไพมอนรอไว้ Cataclysm ใส่เต็มดอกครับ Sunder ก่อนหน้าไปดีครับเอ็นกลางเกมมิ่งสิครับรออะไรล่ะรออะไรหรือเอาชัวร์ไว้ก่อนเอาชัวร์ไว้ก่อนครับผมเอาชัวร์ไว้ก่อนซอยยับยับซอยยับยับครับผมเมตามอฟครับยังเหลือๆฮะ buff Alacrity ไปครับและจับยกมาครับผมแล้วมีทางด้านตัวของฝั่งโรตัสออฟหนีพ้นหรือเปล่า โดนโคสแนปไปผมบีเวอร์ยังถอยออกไปได้ครับเก็บเอา mega creep อย่างรวดเร็วครับ Secret Dota เป็นเกม one shot ฮะคุณอภิเษกครับ support 1 ปี 3 เดือนครับ เชลเลอร์เวฟเปิดไปจังหวะนี้ครับไพมารอนหยุดไว้ยิงทางด้านดาร์กเซียผมตายไปก่อนเตอร์ดีทรีครับเตอร์ดีทรีซื้อเกิดสู้ครับฝั่งด้านไอนายครับผมเรียบร้อยไปอีกหนึ่งฮะ ว้า ไม่รอดครับผมนาย ตรงกลางนี้ก็ยังไงดี33ครับโดนทอร์นาโดครับ set up มาหนึ่งทีแล้วก็ Sunstrike ครับหมับเข้าให้ครับผม แปลงร่างต่อครับ ทางด้านโดของเซเลเบตเมตามอร์ฟอร์ซิครับวอริก้า ถึงกันไว้อาราเคตี้ครับผม ดึงยังมาต่อสกายเตอร์ไม่กล้าเข้าครับผม เทเลเบตบอกมามีสตานิกครับ เปิดรีเฟคชั่นไปจังหวะนี้ก๊อปปี้กำแพงครับยับซอฮะลืมเปลี่ยน skill เลยจากพี่ชายครับผมแล้วฟาต้าตายผมฟาต้าซิเกิร์ตฮะฝั่งด้านรูบิกก็ซื้อมันตีคริคอลก็เติมเรื่องเยอะกว่าซุปเปอร์โนวาระเบิดไปใส่ครับ มีแต่ล่างอิลูชันครับผมเทเลเบตหันมายิงครับทาวเวอร์เทีย4แล้วก็ออินครับ ออินชุดใหญ่ใส่เต็มอีกครั้งได้เปิดมาตีเทเลเบตเทเลเบตซันเดอร์ไปแล้วยิงสวนคาตาลิซึมเปิดไปต่อครับโยกหลบไปหนึ่งทีครับสกายเตอร์ แต่สกายเตอร์ก็ไม่ไหวครับผมกระสุนมันแรงจัดๆครับมัดโกเลมแตกพ่ายฮะ ก็เป็นทางด้านของฝั่งทีม Secret ชนะไปครับในเกมที่ 3 ครับ โอ้โห คู่นี้นี่เดือดจริง ๆ นะฮะ